ครับครับ
ไปวนรอบเทพีเสรีภาพแล้วไปวนรอบนิวยอร์กดู เอาแบบความเร็วแบบเร็วกว่าไอรอนแมนอีกนะ
ครับวนเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวตกลงถึงยัง
ถึงแล้วครับวนแล้วครับ
เฮ้ยนี่มันก็เร็วกว่าเยอะเลยเด็เร็วกว่าเยอะไหม
เยอะเลยครับ
เนี่ยแล้วเห็นเทพีเสรีภาพยัง
เห็นครับเห็นชัดมากครับ
ชัดมาก
เห็นผมเห็นเหมือนรู้สึกเหมือนได้ไปจริง
เอาแต่ว่าขึ้นไปที่มงกุฎมันดิลองขึ้นไปที่มงกุฎเทพีแฮปปี้ไปยืนที่มงกุฎเทพีเสรีภาพที่เรามองดูว่าบนมงกุฎมันมีอะไร
ๆก็ ไม่มีอะไรครับก็เป็นแบบว่ารูปปั้นธรรมดาธรรมดาครับ
มีที่ยืนไหมมีที่ยืนไหม
อืม ไม่มีฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันกว้างๆแล้วก็สามารถยืนได้ครับ
ฮะ แล้วตกลงมีลุงสงสัยพื้น เทพีเสรีภาพมันเป็นอะไรมันเป็นปูนหรือมันเป็นเหล็ก
อืมเป็นปูนครับเป็นปูน
อ๋อทำจากปูนใช่ไหม ใช่ป่ะ คนทำก็เก่งนะเอาปูนไปหล่อได้นะอีกข้อหนึ่งบนนั้นมีนกพวกนกพิราบนกอะไรไหม
ครับ อืมไม่มีครับยังไม่มี
ลมแรงไหม
ลมเหรอครับ ไม่แรงครับ
โอเค เอา เทพีเสรีภาพมันชูมือขึ้นใช่ไหมแล้วมันถือถ้วยอะไรดูดิ
ครับ
มันถือถ้วยอะไรบนมือ
เป็นคบเพลิงไฟครับ
งั้นไปยืนบน
แล้วก็มีแล้วก็มีเหล็กแล้วก็มีเหล็กอยู่ข้างใน
ฮะ งั้นก็แฮปปี้ขึ้นไปยืนบนคบเพลิงไป สูงสุดเลยนะ
ครับไปยืน
ไอ้ตรงนี้สูงสุดแล้วใช่ไหม
ครับไปยืนแล้วครับ ครับ
มีความรู้สึกยังไง
อืมรู้สึกเย็นสบายดีครับ
เนี่ยแล้วไม่กลัวความสูงอ่ะ
ไม่กลัวเป็นคนไม่กลัวอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่กลัวอยู่แล้วโอเค โอเครู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกครั้งแรกเห็นชัดไหม
ชัดครับ
นี่เป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ไหม แฮปปี้รู้สึกว่า
ครับ
ฮะ
ครับใช่ครับ
โอเคเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ซึ่งไม่มีใครจัดแน่นอนนะ แฮปปี้ยืนยันว่าเหมือนได้ไปท่องเที่ยวจริงไหม
ครับ ครับใช่ครับ
แฮปปี้ไปวนไปบนไปเหาะตามถนนตามอะไรในเหมือนสไปเดอร์แมนนะเหาะในนิวยอร์ก ไปดูว่าเจออะไรบ้างไป
อืม
ตอน
เจอไฟ
ไม่ตอนนั้นที่นู่นตอนนี้ที่เห็นมันเป็นตอนเช้าหรือตอนคืน
เจอ ตอนเช้าครับ
โอเคก็เช้าเพราะว่าไม่ใช่หรอกมันสว่างอยู่แล้วนะเพราะว่าความสว่างของตัวเราอ่ะมันทำให้เห็นสว่างอ่ะลองดูสิคนยังมีคนทำงานอยู่ในออฟฟิศไหม
อืมมีครับ
เนี่ยเราไปเหาะอยู่เราไปยืนอยู่ออฟฟิศพวกนี้มันเป็นกระจกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็จะเห็นชัดเจนเลยครับ
เออ โอเคเห็นชัดเจนเลยนะ แล้วตามถนนเป็นไงบ้างรถติดไหมรถเยอะไหม
รถเยอะครับ
ลองเหาะดูอ่ะมีพวกโจรผู้ร้ายไหมหรือตำรวจกำลังทำงานไล่ล่าเลยไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอเค ลองเหาะดูนะแล้วเราไปที่สวนสาธารณะดินิวยอร์กมีสวนสาธารณะไหม
มีครับมีแน่นอน
ลงไปดิเจออะไรที่สวนสาธารณะ
ใหญ่มากครับเจอหญ้าเจอแม่น้ำเจอ
เจอพวกเด็กๆมาเดินเล่นไหมมาเล่นกับผู้ปกครองไหม
มีครับมี
ลองที่ดูดิเด็กเด็กเป็นผู้หญิงเด็กเป็นแบบไหนเล่ามาดิ
เด็กก็ถือลูกโป่งนะครับสีแดงแล้วก็แบบว่าคุยกันนะคะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายแล้วรู้ไหมว่าเขาคุยอะไรกันได้ยินที่เขาคุยไหม
ก็ยังไม่ได้ยินเหมือนกันฮะ
ลองตั้งใจฟังดิ ตั้งใจพวกฟังพวกเขาคุยกันดิว่าเขามาทำอะไรกันแล้วเขาคุยเรื่องอะไรกัน
เขาบอกว่าไปน้ำพุตรงนั้นไหมอยากไปเล่นอะไรประมาณ
อ้าวเข้าไปเป็นนักพูดแล้วเขาตะกี้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วแฮปปี้ฟังออกตั้งแต่ฟังภาษาอังกฤษออกเหรอหรือว่าไง
ถ้าปกติเป็นคนฟังออกอยู่แล้วครับ
อ๋อแฮปปี้พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วใช่ไหม
ได้ได้ครับได้
โอเคงั้นก็ดีเด็กงั้นก็ไปฝึกภาษาได้เด็กสำเนียงเขาพูด เขาบอกไปน้ำพุไม้ใช่ไหมแฮปปี้เราไปแกล้งเขาดิ ลองแกล้งเขาได้ไหม
ไม่ครับ
แม่แกล้งดึงแขนดึงขาอะไรธรรมดาหยอกหยอกเขาอะ ดูที่ว่าเขาหันมาไหม พวกเด็กๆพวกนี้ก็จะหันมาไหมเหมือนมาดึงผมแล้วก็ดูที่ว่าเขาจะหันมามองแฮปปี้ไหม
หันนะครับหัน
อ๋อเนี่ย
แต่ก็วิ่งหนีไป
อ้าววิ่งหนีได้ไงอ่ะเขาเห็นแฮปปี้เหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเหมือนเขากลัวครับ
อ๋อเนี่ย
แบบกลัวใครมาดึงแขนนี่ก็แบบดึงหนีไป
เนี่ยไปหยอกเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายตะกี้อ่ะ
ผู้ชาย
โอเคสนุกใช่ไหม
ครับ
อากาศที่นู่นดีไหมรู้สึกถึงอากาศที่นู่นดีไหม
ดีครับดีครับ
โอเค อันอีกข้อหนึ่งแฮปปี้จะไปไหนนะตะกี้บอก
อียิปต์ครับ
อยากไปจริงๆใช่ไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5แล้วเหาะไปอียิปต์นะ หรือว่าขอผู้เจ้าไปอียิปต์ไป 1 2 3 4 5
ผมเจอแล้วครับ
เจออะไรอ่ะบรรยายมา
เจอพีระมิดครับ
พีระมิดใหญ่ไหม
ครับ ใหญ่ครับ
มีนักท่องเที่ยวไหม
ช่วงนี้ไม่มีครับไม่มีเลย
ทำไมล่ะตอนนี้มันตอนเย็นหรือตอนกลางคืนหรือตอน
ไม่ใช่ครับอันนี้ช่วงนี้ช่วงโควิดก็เลยไม่มี
ไม่มี โอเคฮะ
คือเขา ปิดนะครับก็มีแต่คนก่อสร้างยามนะครับ
โอเคอะแล้วลองดูที่พีระมิดนี้ออกมาดูข้างนอกจำได้ไหมว่าพีระมิดมันเป็นแบบไหนรู้ชื่อไหมหรือไม่รู้ชื่อ
รู้ครับ
อ้าวพีระมิดอะไรอ่ะ
กีซาครับ
เฮ้ยตกลงไปพีระมิดกีซาเลยเหรอรู้ที่ใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
งั้นลองดูดิว่าเข้าไปข้างในลองเรียกวิญญาณมาดูดิว่าใครเป็นวิญญาณที่อยู่ในพีระมิดให้ออกมา
มีแต่ฟาโรห์อะ
มีไหมตกลงมีฟาโรห์มาไหม
มีครับมีครับมี
อ๋อเขาแต่งตัวยังไงเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เดียว ก็ เป็นผู้ชายครับเต็มยศเลยครับเป็นกษัตริย์
เขากษัตริย์เหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าผมเคยดูใน Google เขาบอกว่าจะมีโลงศพอยู่ไหนผมก็เจอโลงศพเหมือนกัน
หมายถึงกันนะเองดูใน Google ว่าไงนะพูดดังๆดูใน Google
ผมดูใน Google ว่ามันมีโลงศพอะครับแล้วก็มาเองก็เจอเหมือนกันนะก็เจอโลงศพแล้วก็เจอฟาโรห์
โอเค ตกลงไอ้ฟาโรห์นี่ก็คือวิญญาณที่อยู่ในโลงศพใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเขาบอกว่าพระศพนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนสักแห่งนี่แหละครับจะเหลือแต่โลงแต่ว่าจิตวิญญาณน่าจะผูกพันกับที่โลงศพ
หมายถึงว่ามีแต่โลงศพมีแต่โลงที่ฝังอยู่ในพีระมิดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าศพเนี่ยเขาหลอกไปฝังที่อื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยแล้วแต่ไอ้โลงเนี่ยเป็นของฟาโรห์องค์นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยไอ้คนที่เขาคุยกับแฮปปี้เลยเหรอ
อืมก็ผมเท่าที่ผมรู้มาครับ
อ้าวแล้วตอนนี้เราอยู่กับฟาโรห์ไหม
ครับอยู่กับฟาโรห์แต่ก็คุยไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ
ก็แฮปปี้เอาบุญให้เขาก่อนเอาบุญให้เขาก่อนให้เขาช่วยอธิบายเราให้เขาคุยกับเรารู้เรื่องหรือส่งกระแสจิตคุยกันได้ เอาบุญให้เขามีความสุขก่อน
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เขาให้ความรู้เราได้ไหมว่าเขาเป็นฟาโรห์เขาได้อยู่ที่ เขา อะไรนะมีแต่โลงเปล่าใช่ไหม
ครับ
แต่เขาเป็นคนสร้างพีระมิดนี้ไหม
ไม่ครับเขาไม่ได้เป็นคนสร้างครับเขาให้ ประชากรเป็นคนสร้างครับ
อ๋อก็คือให้ลูกน้องสร้างให้
ใช่ใช่ครับ
โอเค แล้วพอเขาตายนี่เขาวิญญาณเขาอยู่นี่ตลอดเลยเหรอ
นี้เขาบอกว่าใช่ครับ
แล้วแฮปปี้เห็นเขาเป็นคนหนุ่มหรือคนแก่
หนุ่มครับ
เอาแสดงว่าเขาตายตั้งแต่ยังหนุ่มเหรอหรือว่าเขาตายตอนแก่
อันนี้ผมก็ไม่กล้าถามเหมือนกัน
ถามเลยถามเลยไม่ต้องเกรงใจเรามีบุญให้เดี๋ยวสุดท้ายเขาอยากได้อะไรเดี๋ยวเราเอาเนรมิตให้เขา
เขาบอกตอนแก่ครับแต่ว่า พอได้มาเป็นวิญญาณก็ยังหนุ่ม
อ๋อเขาได้บุญใช่ไหมเขาได้บุญบุญก็เลยทำให้เขาหนุ่มใช่ไหม
ครับ
โอเค แล้วเขาชื่ออะไรพอรู้ไหม
อืมผมแปลไม่ออกพูดไม่ได้เหมือนกันนะมัน
อ๋อ ให้เขาพูดช้าๆอ่ะคุ้นหูเราไหมเราใช่พวกตุตันคาเมนพวกอะไรพวกนี้ไหมหรืออะไรนะชื่ออะไร
พูดยาก แป๊บนะคะแป๊บนะครับ
มันอะไรนะตุตันคามุนเหรอที่มันอยู่ในหนังอะไอเนี้ย
น่าจะคามุนนั่นก็คาเมนเนี่ยฮะตุตันคามุนนั่นก็ตุตันคาเมน
ใช่ไหมใช่ตุตันคามุนคาเมนไหม
ใช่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 
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เนี่ยนี่แฮปปี้หลับตาอยู่ใช่ไหม <laughs> อ๋อใช่เหรอแต่เขาบอกว่าตุตันคาเมนเขาบอกว่าตามประวัติศาสตร์เขาบอกว่าตายตอนหนุ่มนะตายตอนยังไม่แก่เท่าไหร่นะ29
ครับ
30มั้ยหรือไงไม่
หรอครับไม่รู้เหมือนกันครับ
โอเคไม่เป็นไรคุณเนี่ยให้เขาพาเราเที่ยว
ใช่
ให้เขาพาเราเที่ยวพีระมิดได้ไหม
ครับ
อ่ะอีกข้อหนึ่งถามเขาก่อนไอ้ถามเขาก่อนว่าเขาอยู่ที่นี่คนเดียวไหมหรือเขาอยู่กันกี่คนให้เขาพาไปหาถ้าเขาอยู่หลายคนให้พาเราพาไปหาทุกคนเลย
ก็อยู่คนเดียวครับ
อ้าวแล้วอยู่คนเดียวไม่เหงาอ่ะ
ก็ เขาบอกไม่เหงาครับ
อ้าวเนี่ยแล้วเขาคิดถึงลูกเมียเขาไหมหรือเขาคิดถึงพวกญาติเขาเพื่อนเขาไหม
ก็ คิดถึงครับ
โอเคนะแต่อยู่คนเดียวเหรอ
ครับเพราะว่ามีทิพยสมบัติเยอะเลยครับ
แน่เอาให้เขาพาไปเที่ยวดิว่าไปดูบ้านเขาทิพยสมบัติเขาเป็นยังไง
ก็โห หืม
ฮะ
ก็ใหญ่มากเยอะมากครับ
อ๋อสมบัติอันนี้เป็นสมบัติละเอียดใช่ไหมไม่ใช่สมบัติจริงใช่ไหม
เยอะสุดๆอืมใช่ครับ
อ๋อเป็นสมบัติละเอียดนะเป็นโลกวิญญาณใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วเขาแล้วอาหารการกินเขาเยอะไหม
เยอะครับคือเขาบอกว่าเขาสามารถแบบอยากได้อะไรก็มันก็มาเลย
อ้าวแล้ว แต่เขาแต่ว่าไม่มีใครอยู่กับเขาเหรอเขาไม่มีลูกน้องคนใช้เหรอ
ก็ อืม ไม่มีครับ
เนี่ยเขาอยากได้ไหมคนใช้อ่ะ
ไม่อยากได้ครับเขาบอกเขาอยากอยู่คนเดียวดีกว่า
อ่าเนี่ยเอาแล้วเขาไม่อยากมีใครคุยด้วยกับเขาเหรอ
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
โอเคอ่ะตกลงไม่เป็นไร อีกข้อหนึ่งให้เขาพาเราไปห้องในพีระมิดนี้มีห้องลับไหมมีห้องลับที่คนมันยังเข้าไปไม่ถึงไหมที่คนปัจจุบันยังเข้าไปไม่ถึงมีไหม
ตอนนี้ใน Google เขาบอกเข้าไปได้ทุกห้องแล้วครับ
เนี่ยเอ้าเรางั้นให้เราพาให้เขาพาไปที่กลางๆพีระมิดดิไปแถวกลางๆพีระมิดไปอะไรเงี้ยมันไม่มีมันน่าจะมีห้องลับที่ไม่ได้เชื่อมต่อกันไงเป็นห้องแบบไม่มีทางเข้าอ่ะ ดูที่มีไหม
เขาบอกว่าไม่มีเพราะว่าคนเขาค้นพบไปหมดแล้วครับเขาบอก
อ๋อค้นพบหมดแล้วตกลงทะลวงได้ทุกห้องเลยใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
เอออีกข้อหนึ่งเขาเห็นเขาบอกว่ามีสมบัติฝังอยู่เนี่ย ในพีระมิดตกลงมีจริงไหม สมบัติจริงๆนะ
อืม เขาบอกไม่มีครับเขาบอกว่าในนี้คือถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าเขาบอกว่าเอาคนมาเที่ยวก็ต้องเก็บสมบัติไว้อะครับเอาไปที่อื่น
ฮะ
เพราะว่าป้องกันขโมยครับ
อ๋อหมายถึงสมบัติมีใช่ไหม
เขาคือว่าสมบัติเขาเอาไว้ที่อื่นครับ
อ๋อโอเค ก็คือเอาแล้วสมบัตินี้สมบัติที่เขาไว้เนี่ยตกลงมีคนเจอยัง
มีคนเจอครับแต่ว่า เขาเก็บไว้อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่พีระมิดครับ
อ้าวเนี่ย ตกลงเขาเก็บสมบัติไว้ที่พีระมิดไม่ใช่ที่พีระมิดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เออเนี่ย ไม่ใช่ แล้วเขาแต่เขาห่วงเขาก็ห่วงสมบัติของเขาอยู่ใช่ไหม
เขาบอกเขาก็หวงอยู่ครับ
โอเคแล้วถ้าแลกกันได้ไหมสมมุติถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้ประโยชน์จากสมบัติเนี่ย เราจะพาเขาไปสวรรค์ ไปหาเพื่อนไปหาทุกคนที่เขาอยากไปอ่ะ โอเคไหม
เขาบอกก็ได้ครับ
โอเคไม่เป็นไรงั้นก็ให้เขาพาเราไปที่ว่า เอ้ยอีกข้อหนึ่ง แฮปปี้ลองลงไปดูดิเห็นเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะสร้างพีระมิดเนี่ยเขาจะฝังสมบัติไว้ใต้ดินเนี่ยตกลงจริงไหม แฮปปี้ไปอยู่ตรงกลางพีระมิดแล้วแฮปปี้ลงไปเลยพุ่งจากกลางพีระมิดลงไปข้างล่างลงไปที่พื้นเลย
อืม
แล้วมองไปที่
มันคือว่ามันเป็นช่องใหญ่ๆครับ
หืม
มันเป็นช่องใหญ่ๆที่ไม่มีสมบัติครับเขาขุดเอาไปหมดแล้วครับเพราะว่าแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ที่ดี
ใครมาขุดอ่ะ
ก็เป็นนักโบราณคดีเจ้าหน้าที่อะครับ
อ๋อเนี่ย
เอาแล้วก็เอาขุดไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ครับ
โอเคอ่ะงั้นโอเค
เพราะว่าเพื่อดูแลรักษาครับ
แล้วงั้นให้เขาพาไปที่ที่เขาเก็บสมบัติไว้แล้วกันที่ตัวเขาเก็บไว้นะโดยที่ยังไม่มีไปดูแล้วกันว่าไปดูแค่เฉยๆว่าตกลงมีคนเจอยังแค่นั้นเอง เขาพาไปไหมไกลไกลจากพีระมิดกี่กิโลอ่ะ
อืม ตอนนี้เหรอครับก็ อืม ก็ นับไม่ได้แต่ก็ไกลอยู่ครับ
นะ นับไม่ได้เราเทียบกันดิ อ่ะ1 กิโล10 กิโล
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับ
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมลองเมื่อกี้ผมลองถามฟาโรห์อะครับเขาบอกว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเขาบอกว่าประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วอะครับเพราะว่าผมมีเรียนนะครับ
อ๋อบ่ายโมงใช่ไหมโอเคง
ครับผมั้ถาม
นก็เอาบุญให้เขาอ่ะอีกข้อหนึ่งเดี๋ยว แฮปปี้กลับมาที่บ้านตัวเองไป เอ้ยอีกข้อหนึ่งแป๊บเดียวแฮปปี้ทนอีกแป๊บหนึ่งแฮปปี้จะไปหาใครนะที่บอกว่าญาติคนไหนนะ
ครับ อ๋อหาปู่ครับ
โอเคแฮปปี้กราบพุทธเจ้านะอีกไม่เกิน5 นาทีอะแฮปปี้ถามว่าปู่ของแฮปปี้ตายแล้วไปไหน
อืม ไปสวรรค์ครับ
โอเคให้ไปเยี่ยมสวรรค์เลยเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5ไปหาปู่นะ ไปกอดปู่นะฮะไป thank you กับปู่แป๊บนึงอ่ะ1 2 3 4 5อ่ะ
ครับไปหาปู่แล้วครับ
เจอไหม
เจอครับเจอ
ตกลงใช่ปู่แฮปปี้ไหม
ใช่ครับ
ปู่ชื่ออะไร
ชื่อปู่ชื่อน้อยครับ
ปู่ชื่อน้อยแต่แฮปปี้เคยเจออยู่ใช่ไหมไอ้คนนี้ใช่ตัวจริงไหม
ใช่ครับ
แล้วเห็นเป็นคนหนุ่มหรือคนแก่
คนแก่ครับชัดเจนจำได้
คนแก่ เอาเข้าไปกอดปู่ดิ เข้าไปกอดปู่
ครับกอดอยู่แล้วครับ
แล้วปู่จะฝากปู่เป็นพ่อของพ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
จะฝากมาบอกพ่อแม่เรายังไง
เดี๋ยวนะครับ ปู่บอกว่าคิดถึงพ่อนะคิดถึงป๊าป๊านะ
เนี่ยยืนยันคิดถึงพ่ออันนี้เห็นชัดใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วดูบ้านปู่ที่บ้านปู่มีคนใช้กี่คน
เป็นวิมานนะครับ
วิมานลองเรียกออกมาดิบ้านมีคนใช้กี่คนเดี๋ยวเราจะเพิ่มคนใช้ให้ก่อนรอบนี้เราจะเพิ่มคนใช้ให้ก่อน
สองครับ
สองอะแฮปปี้เพิ่มบริวารให้ปู่เป็น20คนให้บ้านปู่ใหญ่ขึ้นให้มีของที่เป็นทิพย์มีของกินของอะไรเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะ แล้ว แต่ให้ปู่แก่อะไรแบบนี้แหละเดี๋ยวเวลาปู่มาเข้าฝันแม่จะได้จำได้นะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5คนใช้เพิ่มขึ้นยัง
ครับเพิ่มขึ้นแล้วครับ
บ้านใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วปู่กับย่าตายยัง
ย่ายังครับยังไม่ตายครับ
งั้นให้ปู่บอกฝากมาบอกย่าว่าไง
ก็คิดถึงเหมือนกันครับ
อ๋อตกลงยืนยันว่าเห็นตกลงเห็นชัดใช่ไหม
ครับ
ได้กอดแล้วใช่ปะ
ครับ
ตกลงมีความสุขใช่ไหม
ครับ
ไม่โกหกนะโอเคบอกปู่ว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนนะเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5แฮปปี้ค่อยลืมตาขึ้นนะ1 2 3 4 5เป็นไง เป็นไงได้ความรู้เยอะไหม
ได้ครับได้เยอะเลยครับ
ฮะ ความรู้เป็นอัศจรรย์ไหม
ได้เยอะเลย
ฮะ
ครับ ครับ
ยิ่งกว่าเราไปเรียนหนังสือไหมเนี่ย
ครับ
ฮะ
ครับใช่ครับ
ยิ่งกว่าเพราะว่ามันเป็นความรู้แบบที่ผู้เจ้าบอกว่าเป็นความรู้สูงสุดเขาบอกว่ารู้จำรู้จำก็คือท่องตำรารู้จริงคือทดลองทดลองให้รู้จริงแต่รู้แจ้งคือหลับตาเห็นเนี่ยผู้เจ้าบอกว่ารู้แจ้งเนี่ยมันได้ความรู้มากที่สุด เข้าใจใช่ไหมมันมากกว่ารู้จริงไปเยอะแยะเราเชื่อยังว่ารู้แจ้งได้ความรู้เยอะ
ครับ ครับ
โอเค แต่เราพูดจริงใช่ไหม
ครับ
เรารู้สึกจริงไหม
ครับรู้สึกครับ
ได้ไปกอดปู่จริงนะโอเคก็ไปเล่าให้แม่อะไรฟังก็ดูด้วยว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่านะ
ครับ ครับ
<laughs> อีกข้อหนึ่งก็คือแฮปปี้ทำเป็นแล้วใช่ป่ะตกลงทำเป็นแล้วไม่ลืมสัญญานะไลฟ์กับลุง10
ครับ
รอบนะ
ครับ
อย่าลืมนะโอเคอ่ะแฮปปี้สวัสดีทุกคนอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีครูด้วย
ไปเรียนอ่ะเดี๋ยววันนี้ลุงวันนี้ให้แฮปปี้พักก่อนพรุ่งนี้ถ้าสะดวกเดี๋ยวลุงสอนอีกตอนเช้าก็ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ถ้าเย็นๆก็ถ้าสะดวกก็มาร่วมไลฟ์เลยเข้าใจไหม
ครับครับ
หรือว่าวันนี้ ถ้าสะดวกก็อาจจะเข้ามาทักทายผู้ชมสัก5 นาทีก็
ครับครับ
ได้ว่า โอเคนะ
ครับ
เอาตกลงสวัสดี
สวัสดี
สาธุเจริญในธรรมนะ สาธุ